สวัสดีค่ะพี่น้องทาง YouTube เบิ่งบักกันนี่มันมานำข่อยยังนี่วะเพราะเป็นหมาข่อยดินี่ หมาข่อยมันไปใส่มื้อนี้ เบิ่งทงหน้าจ้าจ้าเด้อมันมาแล้วมาเกี่ยวหญ้านี่ น้ำก็หลายแท้พู้น ทางมัน <laughs> บักกันนี่ น้ำหลายคัก น้ำสิเต็มฟังแล้วเด้จ้า ฟังหัวอีหนานี่ น้ำขึ้นหลายแท้ปีนี้ ได้กินข้าววันนี้เนาะ หัวอีหนาเด้อนี่หัวอีหนา ไว้เท่าหอย ลำไปเลาะฟัง โอ้ยน้องคลองบึงน้ำก็เยอะแล้ว เฮ้ยน้ำร้ายเกินแล้ว เกินฝนกัดแล้ว เขาก็งามอยู่แต่ว่าน้ำขึ้นหลาย จะได้เกี่ยววันนี้ หืม เป็นบ้าผมมึงแลนมาอย่างนี้กู หืม ว้ายยุ่งหลายค่ะ ว่าสิมาแต่เสาฝนมาตก ฝนตกกำลังเศร้าไปหมานๆ ป่าไม้ป่าไผ่ ตกบ่เศร้านี่ย่านตะนำ ท่วมอยู่เด้อพี่น้องเอ้ย ยุงก็หลายหลายวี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 อยู่ ยุงก็เยอะยุงก็เยอะ ตาลายนี่เด้อค่ะเด้อ โอ้ มาในทีม ทงไฮทงหน้ามัน เฮ้ยเฮ้ย ที่แม่นี่ยากูได้บาดนี่ อุ้ยยุงหลาย ไม่อยากว่าเลยยุงยุง เฮ้ย ยุงเยอะยุงเยอะ โอ้ยยุงกัด บ่าย สอง เฮ้ย บ่าย 2ยุงก็หลาย ดอกไม้ ดอกไม้ เย้ย คนนี่นี่ อุ้ย หมาอีหยังวะ เดี๋ยวมึงบัก เอ้ย ต้นไม้กูสิหัก น้ำท่วมโพนเลย น้ำหลายแฮง เบิ่งติละหญ้าน้ำท่วมหญ้า ข้าวก็ม่านใหญ่แล้วเด้อนี่ ข้าวมะลิคือม่านไว ม่านใหญ่ค่ะ ตอนนี้ฟ้าแจ้ง เดี๋ยวมันก็ฟ้ามืด ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ ฝากกดไลค์ กดซับสไครบ์ให้ด้วยนะคะ ฝากติดตามด้วยนะจ๊ะ ช่องมาลัย สมสุขค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ